มื้อนี้สิพามาเบิ่งตลาดนัดหน้าร้อนของฟินแลนด์นะจ๊ะเมือง Turku นะจ๊ะมากับเพื่อนสาวนะคะวันนี้เพื่อนสาวได้อะไรมาฝากได้อะไรมาฝากวันนี้
สวัสดีค่ะ ผักผักอีตู
ได้ผักบ่เอาเบียร์ผักอีตู่ไว้ให้เด้อ
มันเบิดแล้ว มันบ่มีนี่หน่อยหนึงปีนี้
บ่ได้กินฮอดเบียร์
อันผักอีตูกลายพันธุ์แหม
กลายพันธุ์แล้วบ่
เออ มันบ่หอมแหม
โอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อจ้ะพาไปเบิ่งย่างเบิ่งตลาดนัดนะจ๊ะเนาะ
มาจะมา นกเองก็ตัวใหญ่แต่ปันเป็ดเลย
นี่เด้อจ้ะบรรยากาศ บรรยากาศของ ตลาดนัดนะคะ นี่เป็นร้านขายปลาเด้อจ้ะพี่น้องโอ้มีฮอดนกเนาะจ้ะเนาะ
นกเอียงมาโตใหญ่แท้
ร้านขายปลานะจ๊ะ ขายของสดเนาะ โอ้ยนก นกเป็นตาฮักนะจ๊ะพี่น้องเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่กลัวคนด้วยอ่ะ ย่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ข้างบนก็สิเป็นร้านดอกไม้นะจ๊ะ ถ้ายังก็ระวังเด้อพี่น้องติดหน้าคนก็ยากเด้อจ้ะ ตลาดสิเริ่มวายแล้วเพราะว่ามันบ่ายแล้วนะจ๊ะเนาะเขาสิเริ่มเก็บ เก็บร้านเก็บหยังล่ะ นี่จะเป็นร้านผักเลยจ้ะ ร้านผักนะคะ
ผักบ้านเขาคือหายดากถึงจังซี่
เนาะ เขียนว่าคือคือหงายดาบกันว่า ทางพุ่นก็เป็นร้านดอกไม้เด้อจ้ะ เขามีผักอีตู่ขายบ่เนาะทางต้นนั้น มันฝรั่งใหม่ๆเด้อจ้ะพี่น้อง
ผักอีตูมีแต่คิ้วๆนั่นล่ะกลายพันธุ์
แม่นบ่
บ่คือบ้านเฮาดอก
ป๊าดหอมสดๆพี่น้องงามๆ คิดถึงไอ้เน็ตเนาะนางแบบของเราไม่ได้มาด้วย นี่เด้อจ้ะบรรยากาศ หน้าร้อนก็สิครึกครื้นเด้อจ้ะพี่น้อง
สิมานั่งกินกาแฟตากแดดนำผู้บ่าวบ้าน
แม่นบ่บ่ตากเด้อ หลีกรถกันพี่น้อง จะพาไปเบิ่งอันร้านนี้นะจ๊ะ
มาแม่
พามาดูร้านนี้นะคะ
แดดแดด
โอ้หนึ่งยูโรพี่น้องแร่ดิบเด้อจ้ะ หนึ่งยูโรนะคะ
สิไปกินกับข้าวปุ้นเนาะ
มึงได้ปลูกวะ
บ่ปีนี้เราบ่ได้ปลูก
คือบ่ปลูก
ปลูกอันแมงจุดจอของฉันฉันซื้อกินก็ได้สองบาทซ้ำบ่
<laughs> โอ้อันกล้วยกันหนึ่งยูโรเด้อจ้ะพี่น้อง
กิโลละกิโล
ต่อหนึ่งกิโลแม่นบ่
แม่น
ฉันนึกว่าแต่มันเป็นพวงละหนึ่งยูโรเดี๋ยวพาให้เบิ่งก่อนบักสม สมนี่ก็โลละ
สองบาทเก้าสิบ
นี่จ้ะ
Antoni se ihan puku. Mä ei taju, mä eikä
ผักสดๆเด้อจ้ะ
hän on sun poika. Koska se viime vuonna se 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 Lianmaa, se vaimo, se juttelee mun kanssa, se
ป๊าดสตรอเบอรี่เป็นตากินคักพี่น้องบักเขือเทศ แตงโมแตงโมจอย ฉันจะซื้ออันนี้บ่
อืม ไม่มาสมัครเพื่อ
แต่ตะหวานเนาะ อันนี้ก็บลูเบอร์รี่ที่เขาปลูกด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เกิดตามป่าด้วยจ้ะ
อันนั้นเป็นฟาร์ม
เพราะมันเป็นหน่วยใหญ่นะจ้ะ
มาเขาก็สิเป็นแบบบลูเบอร์รี่สวน
แม่น เป็นร้านดอกไม้เขาสิพายางเริ่มจากทางนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปหาซื้อถั่ว ป๊าดบักแตง
หน่วยเฮ็ดยังแข็งแต่กรอบกรอบดีดีเออว่ะ
บักแตงแบบนี้หวานเดะเป็นตาตำบักหุ่งเลยจ้ะ
เพราะว่าเขาปลูกหลายก็อย่างนี้
คือบ่เก็บมากินแหน่บักแตง
มันสิ ตั้งแต่เป็นหน่วยอยู่เออ
มันเป็นหน่วยบ่
แล้วก็เป็นดอก
โอ้ยทั้งพุ่นพี่น้อง
เป็นดอก
ทั้งพุ่นพี่น้องดอกไม้งามงาม สีแดงๆ สีแดงเลยจ้ะพี่น้อง ทำไมมันเป็นนิ่มๆอ่ะ
มันเหี่ยว
แม่นบ่เราต้องต้องเอาตัวแข็งๆมันเนาะ สีแตงก่อนแฟนข่อยมากินแตงเท่านี้เลยจ้ะ ไปตำส้ม
ของบ้านเขาดีอยู่
เอาเงินจ่ายก่อนจ้ะพี่น้อง ลืมเงิน เท่าใดก่อน
บาทห้าสิบนี่แหละคิดว่า
แค่เขาบอกอีหยังก็ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเขาบอกไวเด้อจ้ะพี่น้อง
เขาบอกไว้
ไปเบิ่งหม้องใหม่พี่น้อง ฟังเขาเว้าก็บ่ค่อยรู้เรื่องเด้อจ้ะ
ถ่ายฟ้าดอกไม้คืองามแท้
งามเนาะ
เออ
โอ้สวยๆ โอ้ยดอกไม้ อืม
อู้สวย
เป็นตาซื้อไปแขวนหม้องอันนี้เนาะ แขวนหม้อง ข้างๆ นี่เด้อจ้ะเขาปลูกสดๆใหม่ๆหน้านี้บ่อึดผักกินเด้อจ้ะบ่แพงเด้อจ้ะ มันฝรั่งก็บ่แพง เดี๋ยวสิซื้อถั่วไปฝาก อ่าผู้บ่าวเด้อจ้ะผู้บ่าวอยู่บ้าน
แต่ก็สิเอาคือกันล่ะ
อันนี้มันสดมันน่าซื้อ
แม่นงามอยู่งามงาม
ซื้อถั่วลันเตานะคะ
Kiitos. Moi. Mä otan tämän mansikkaan kaksi litraa. Joo.
สตรอเบอรี่ก็มีเด้อจ้ะ
มันเข้าใจถุงเดียว ตายในที่ถุงเดียว
แม่น เราต้องซื้อเองสตรอเบอรี่ก็โอ้ยเป็นตากินเด้อจ้ะพี่น้องหน่วยน้อยๆจั่งซี้หวานหวานเด้อนี่
เฮ้ยสตรอเบอรี่บ้านเขาหอมหวานเด้อ
หวานหอมมีกลิ่น
Joo, kiitos.
ซื้อถั่วเด้อจ้ะ
สองลิตร
อืม
เอาจักลิตร
สามลิตร ก็สามลิตรแปดยูโรไม่ใช่เหรอ
Moi,
Moi.
moikka.
Mä otan kolme litraa.
Kolme litraa, joo.
สามลิตรแปดยูโรซื้อไปนอนกิน
คือต้องใจ
เนาะ พ่อใหญ่เลามักเด้อจ้ะ
สามลิตรเลย
สิแม่นล่ะ
ตัวสองเหรอ
กระป๋องตวงเขาเด้อจ้ะ อันใหญ่น่ะสองลิตร อันน้อยเป็นลิตรหนึ่งก็เป็นสามลิตร สามลิตรแปดยูโรนะคะ พ่อใหญ่เลามักกินเด้อจ้ะ
พวกพี่ก็มาเอ้ยพวกพี่ก็ทำ
<laughs>
ไม่ใช่
โอ้พี่ผัวพี่ก็ชอบเหรอผัวผัวน้องก็ชอบเหมือนกันนะคะ มีแถมด้วยนะคะ มีแถมด้วย
Kahdeksan euroa, kiitos. Ole hyvä.
Kiitos. บรรยากาศนะจ๊ะ ครึกครื้นเด้อจ้ะช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ฟินแลนด์เขาปิดประเทศแล้วเนาะเขาไม่ให้เข้าแล้วเนาะ
ปิดแล้ว
เขาบ่ให้คนภายนอกเข้าเด้อจ้ะ
ยิงคนไทยเขาให้เขาเลย
โอ้อันนี้สี่ลิตรสิบยูโรเว้ย ก็สูสีแหละบ่ไกลกันดอกวะ สามลิตรแปดยูโรกับสี่ลิตรสิบยูโร
จากแล้วเรื่องเขาซื้อเขาซื้อน้ำเขา
อันนี้ร้านเบเกอรี่เด้อจ้ะ
เบเกอรี่บ้านนั่นนี่ก็แล้ว
บ่คือเราเฮ็ดเองเนาะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปโรงเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็หยุด เดี๋ยวจะเข้าป่าแล้วคันฝนบ่ตกบลูเบอร์รี่มันก็บ่จับเดะพ่อใหญ่ว่า
มันสุกแห้ง
มันสุกแล้วคันฝนบ่ตกมามันสิหล่นถิ้มแล้วว่ะ
มันสุกแล้ว
เดี๋ยวจะเดินกลับ
มันผสมปีที่แล้ว ปิดละหา
อืมผักสดๆเด้อจ้ะพี่น้อง กะหล่ำดอกบ้านเราคิดฮอดบ้านเนาะ เออเชอร์รี่ร้านนี้ก็งามเดะล่ะ สตรอเบอรี่เด้อจ้ะ สดๆเนี่ยจ้ะบรรยากาศแถวนี้ก็สิมีบาร์มี ร้านกาแฟให้เรานั่งเด้อจ้ะให้คนนั่ง
ไปพาไปร้านกาแฟข้างในพุ่น ข้างในหันสะ
สิพากันไปร้านกาแฟเด้อจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวจะพากันเข้าไปข้างในไปร้านกาแฟนะคะ คลิปนี้คลิปตลาดนัดก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวปุ๋ยในเด้อจ้ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะบ๊ายบาย